ว้า
ได้
วอยากได้ไปเลี้ยงไหมลูก
ได้
เอาไปโจกมันแหละ ไอ้ของกวางกวางเขาเดียว เอออย่าไปตีมัน กระได กวางของแก้วเดียว เออเดี๋ยว
เบ้
ป่ากับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องเรียกจะมาเยี่ยมสวนสัตว์
สวนสัตว์เหรอลูกวันนี้
ใช
เราจะไปดูสัตว์กันไปกันเลยไหม
่ ไปกันเลย
ไปกันเลย ไปกันเลย
ด้วยสิ
สวนสัตว์เขาสวนกวางถึงแล้วนะครับ วันนี้ทางเข้านะครับทางเข้า
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วข้ามเข้า
เลเวลจะไปตามหาสัตว์อะไรวันนี้
เต้น
เลเวลจะไปตามหาสัตว์อะไรวันนี้
หาสัตว์หมา
มันคือม้าเหรอ
ใช่
เลเวลชอบม้าเหรอ
ใช่
ทำไมชอบม้าล่ะ
แมวน้ำ
แมวน้ำ
หอเข้ามา
เยี่ยมเลย ไปกันเลยไหม
ไปกันเลย
ไปกันเลย กินข้าวก่อนนะครับก่อนไปเที่ยวต่อไก่ย่างเขาสวนกวาง ที่มานี่ครับที่มาเขาไก่ย่างเขาสวนกวาง ปลาดุกย่างเขาสวนกวาง
ขอเข้าไปหน่อยครับ
ไก่ย่างเขาสวนกวาง แซ่บ
เดี๋ยว น้ำเยอะเอา
สุดยอด ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ
ไปกันเลยครับ
เขาสวนกวาง
สู้ๆ สวนแพะ สวนกวาง
ดู
ดูก่อนครับโอ้โหตัวใหญ่ครับ เอ้ยทำไม
รอจ่ายเงินครับ
ไม่เอา แม่ซื้อตั๋วก่อน
ซื้อตั๋วก่อนใช่ไหมลูก
ใช่คนดังนี้
ว้าวตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับเขาสวนกวาง กวางใหญ่มากเลย
พ่อรู้เลยว่า พ่อ พ่อดูผมทำอย่างนี้ พ่อดูผมนอนข้างบน
ครับ
เก๋
ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ เขาสวนกวางคนไม่เยอะเลยครับ
3 4 5 8 9 10 11 12 13
เราก็จะไปตรงนู้นกันเลย
8
ซื้อบัตรเข้า
8
พ่อซ
โอ้นี่เดี๋ยวร้านนี้ไหนก็มองเอฟบอก
ื้อบัตรเข้าเหรอ
ครับ
กูเดียวที่แรกนะ
นี่เราก็จะมาตรงนี้เลยครับ
มาตรงนี้เลยครับ
เอาเปิดหรือยังล่ะลูก
เปิดแล้ว
เนาะ
มือเลยว่าเป็นอย่างเงี้ย
ว้าวมันจะมีสัตว์ให้ดูไหมล่ะลูกวันนี้
โคงที่แปลกกูน่ะ
ดู
นกอีนี่ตัน
ผมไม่รู้ผม
มาแล้ว
มันน่าจะเสร็จแล้วนะ
แล้วจะไปดูอะไร
โอ้ครับ
ดูไปสวนสัตว์กัน ว้าว
เมียแก
อะไรลูกใช้อยู่สิ
เฮ้ยแม่แก
เราจะเข้าไปตรงไหนแล้วเนี่ย
แม่จ๋าแก
ข้างล่างก็จะเห็นอะไรก่อนเลยแม่
แม่
ครับ
แม่ แม่ แม่
ครับ
แม่
จ้า
แม่
เรียกขับไหม
แม่
เรียกขับรถไหม
แม่
ทำไมไม่ขับ
แม่ แม่
ไปนี่
เอ้ย เราจะไปดูอะไรอีกเราจะไปดูอะไรก่อนลูก
ตอนนี้มันดูในน้ำมันคืออะไร
มันคืออะไรล่ะเฮ้ยนี่ไง ไฮยีน่าไงนี่ไง นี่ไงไฮยีน่า นี่ไม่เห็นไหมรูปมันน่ะ
นี่แม่อยู่ไปนี่แม่
อยู่ป้ายน่ะเห็นไหมไฮยีน่า
ตัวที่อยู่ใส่วะ
ตัวมันไม่อยู่เลยลูก ตัวมันอยู่ไหนนะ
อยู่ไปแม่เห็นบ่ไป
มันอยู่ในน้ำ
ไม่อยู่ในน้ำหรอลูก
เร็วเร็วดูสิซ้ายมือฟลามิงโก้เต็มเลย
เฮ้ยด้านนี้มีฟลามิงโก้ว้าว
มันมีตัวใหญ่ด้วย
ฟลามิงโก้
แปะอังไผแม่
โอ้โหไฮยีน่าครับ เห็นไหมเลเวล ตัวใหญ่มากเลย โอ้
ไม่
เดี๋ยวไม่ตัวมันนอน
อือหือ
เตียงบอกมันนอนนี่นะ มันหนาวบ่
นั่นตัวหนึ่งครับนั่นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอันนั้นคอยบังคับวงนั่นแม่มามอง
นั่นตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่
เร็วเร็ว เร็ว
ฮารีน่า
ฮายีน่า
ว่าขี่รถ
มันออกมาเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวก่อน
แม่มา
ฟลามิงโก้สีขาว ฟลามิงโก้สีชมพู
อะไรน่ะ คุณตู่ตัวอะไร
เฮ้ยมันคือตัวอะไร
เดี๋ยวอ่านก่อน
ชานีเหรอ
ลายลายอย่างนั้นน่ะ
ลีเมอร์
ลี เมอร์ลูก
ลีเมอร์
ลีมือเหรอ
ใช่
ลีเมอร์
ว้าว
ลีมือเหรอ
มันเหมือนลิงเลยเลเวล
ใช่
เป็นลิงนั่นแหละ
ลิงลีเมอร์เหรอนั่นไง
ลี
โอ
มือเห้รอไปต่อ
นี่ไงนี่ไงเลเวลลิงลีเมอร์
เดี๋ยวนั่น เดี๋ยวนะ ในหางมันขาวจันพัน
ว้าวหางมันเป็นลายด้วยเลเวล ลีเมอร์ กรงนกครับ
อาณาจักรนกว่า
กรงนกโอ้โห ใหญ่มากเลยเลเวล
อุ้ยนั่นดิ
ว้า
เพราะมันมีน้ำด้วย
ว ดูมันทำรังสิลูก เดี๋ยวไปดูมันทำรังก่อนเดี๋ยวมาดูรังมัน เดี๋ยวมาดูรังมันลูกโอ้โห
ด้วยนะ
เฮ้ย
นี่เด็กตัวไก่ๆก็มาเบิ่งมาแน่นี่
โอ้โห ว้าว
แม่
อันนี้คือหมี ตัวนึงมันอยู่ในถ้ำเหรอลูกโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเลเวล หน้าเหมือนเลเวลเลย หน้าเหมือนเลเวลเลย
มันผลงาน
หน้าเหมือนใครเลเวล หมีมันหน้าเหมือนใคร นี่นี่
พ่อจับให้อ่ะ 1 2 3 4
โอ้ ใช่โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ
ตอนนั้นจะไม่มีคนแล้ว
หมี ขนล้นไก่เบิดเลยพี่น้อง
มันกินแล้ว
เฮ้ยมันกินแล้ว ดูฟันมันสิเลเวล ดูฟันมันใหญ่มากเลยลูก ว้าว ตอนนี้เลเวลจะเข้าอาณาจักรนกแล้วนะครับ โอ้อาณาจักรนก
อืม โอ้ยปวดแล้ว
นกเยอะมากเลยครับสวนนกลงไหมลูกลงไหม
ลงตรงจอดมียังจอดไปทัวร์ไว้ดิ
ลงไหมว้าวนก
ว้าว สีฟ้า
ฮะ
ใกล้ตอกงานตอนนี้ไหมลูก แม่ขวามือแม่แม่ใกล้ตอกไหม
<laughs>
กระจกขางา
อันนี้เราจะไปเลยนะครับ
อย่างเลยเป็นเราใหม่
เพราะว่ามันจอดไม่ได้ครับ ดูนก หัวคืองามเลย
หนู
อันนี้นกอะไร
อันนี้นกยูง
นกยุง
อะไรทำไมอันนี้
นี่นกอะไรอ๋อ ที่เราดูมันจะเสียไม่กัดอยู่ป่าป่า
นั่นไงเลย นกยุง
ฮะ
นกยุง
นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่ อันนี้เป็นไก่ดำ ใช่ไก่ดำ
ไอ้พอ เฮ้ยเราก็ออกแล้ว
ใช่ เราจะไปดูอะไรเราจะไปดูหนูใหญ่
หนูใหญ่
โอ้ยน้ำมาลูกน้ำตก
พ่อไปทางนี้
เลเวลพาซิ่งครับเลเวลพาซิ่ง
เขียนบ้าน
โอ้
หนู
เนี่ย
จ๋า
อะไรนะ แม่อะไร
แม่อ่าน
แม่
กาบ
เลเวลพาซิ่ง
เฮ้ยคิงคอง
เฮ้ย
งูบอกเดียว
คิงคอง
สี่อย่างเดียวใส่จะบ่เบิ่งอีหยังอีเนี่ย
โอ้โหคิงคอง
คิงคองอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยครับคิงคองเนี่ย
สีดำๆเนี่ย
เราจะไปดูคิงคองเหรอลูก
อิงจัก
ตัวอะไร
โอ้โหคิงคองถ่ายรูปกับคิงคองไหมลูก
ไม่
ฮะ
ไม่
โอ้โหคิงคองใหญ่มาก นี่คือหนูยักษ์นะครับ หนูยักษ์ของ ไอ้เหี้ยทำมันดูขนมันดูขนมันพ่อจะจับขนมันให้ดู
กัดมือบอกเดี๋ยวไอ้นะ
โอ้โหขนมันแข็งมากเลยครับ
คือมันกัดมาละตัว
ขนมันแข็งมากเลย
พ่อทำอ่ะ
เฮ้ยจับมันดูสิจับมันดูเร็วจะจับขนมันเลย จับดูสิมันแข็งไหม
แข็ง
เฮ้ยนี่จับดู ว้า
แก
ว
พ่อปะ
ว้าวมันลอยในน้ำเลยเร็ว
ไหน
อันนี้ตัวน้อยครับตัวลูกมัน
พ่อไปต่อ
เอาสะพานมาน้ำมาตกน้ำ
นี่ตัวแม่มัน มันลอยน้ำได้ไหม
หนูอ่ะ
อือหือ
เบิ่งในบ่เบิ่งทางเห็นน่ะ ไปแล้วทางรอแล้วลูกไป
ว้าว
กดเด่นแล้วนางรอ
ดิ
รอจ้าลูกน้องเวลอย่าลงมาเด้อ
ทางไหน มันไม่ใช่แล้ว
โอ้ย
อันนี้มันคือเลียงผานะลูก
เตรียมผา
เลี้ยงผา ไม่เลี้ยงผาหรอ
เลียงผา
ไหนแพะ เดี๋ยวแพะยังไง
นี่ไงแรด
ให้บางโบฮะ
นี่ไงแรด
แรดแรด
นี่ไงแรดเจ้าแรดตัวใหญ่
อยากลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ก็คุณไปดูตัวจริงมัน
เฮ้ยดูอะไรตัวอะไรนี่โอ้โห ทำไมมันน่ากลัวจังเลยลูก มันคือตัวอะไรนี่
สิงโต
พุ่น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 เบิ่งเบิ่ง
โอ้โห
เบิ่งสิงโตพุ่นแม่พุ่นแม่โตอีหลีมันแม่พุ่น
สิงโตตัวใหญ่
ว้า
แม่ขี่ไปเอา
พ่อจะไปอยู่ผมมองไม่เห็นสิงโตสีขาว
เออพุ่นสิงโตสีขาวตัวจริง
เหรอ ว้าวสิงโตสีขาวก็มี
พ่อมีหลายอย่างเลยอ่ะ
โอ้โห
พ่อดูนะปฏิจะบินต้นไม้
สิงโตสีขาวครับ
พ่อมันจะบินต้นไม้เลยอ่ะ
อาหารไปแล้วครับอาหาร จะให้อาหารสิงโตนะครับ
ยังแน่เลย
แล้วไปแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้โห เรียบร้อย
อุ้ยเสียงตัวยังไม่กิน
เดี๋ยวให้อาหารสิงโตไหมลูกโอ้มีตัวผู้ด้วยลูก
ของจริงต่อไปแม่เสือ
โอ้
แม่เสือ เจ้า
สองตัว ใหญ่มาก ต่อไปเลเวลก็จะไปดูอะไรลูก
อูมา
ดูเสือ แล้วเห็นหรือยังตัวที่อยากที่เลเวลอยากจะเห็น ม้าลายนะเหรอ
ใช่
เราจะมาดูเสือกันโอ้โห นี่สถานีเสือครับ
เพราะมันอยู่
อ้าวเสือขี่รถด้วยวะลูก
พุ่นแม่เสือพุ่น
เฮ้ยเสืออยู่ไหนนะ เสืออยู่ไหนนะเฮ้ยเสือทำไมมันตัวผอมจังเลยลูก
จอย
อันนี้เสือมันจ่อย <laughs> เฮ้ยสิงโต
เสือสีฟังพุ่น
ว้าว ดูสิลูกสิงโต
ซึ่งเขามาใหม่ก็จะออกดอกมากอย่างมั้ง
นั่นเหรอ
สงสัยมันจะหิวลูก ดูสิตัวมันผอมมากเลยลูก
เอาแล้ว
เถ่ามัน
มันแก่แล้วลูก
หมากับย่างบ่ได้
สิงโตมันแก่แล้วนะ
แม่นหมากับแม่นบักอันนั้นแม่นบักสมิงบักเทบักที่จอยมาจนตายไหม
ถ้าเอาตัวเลเวลไปให้มันกินเนี่ยมันจะอ้วนเลยนะนี่ ถ้าเอาเลเวลไปให้มันกินเนี่ยมันจะอ้วนเลยนะ ไปไหม ไม่ไป ดูสิมันผอมมากเลยนู่น
มาเร็วๆ
โอ้ยกัดเองแต่นะที่นี่ที่มันถ้าไปเกยกงไง
เฮ้ย เสืออยู่ไหนเลเวล เสือเสือเสือไม่เจอเสือเลยวันนี้ เจอแต่สิงโตจ่อย <laughs>
จระเข้นะทีเนี้ย
เฮ้ยต่อไปเป็นจระเข้นะครับเลเวลจะพาไปดูจระเข้
พ่อ ลงไปแล้วก็ดูจระเข้ ผมอยากลงไป
เออเดี๋ยวหา
ได้เดี๋ยวพ่อจอดก่อนลงไปเลยเราจะไปดูจระเข้กัน
ตัวจริงคือตัวปลอมไงนั่น
แม่จักสิจักแม่เขามาอีหยัง
อีหลีหรืออีเหล่นนั่นแอดแลดอยู่ใน
กี่ดีแม่ ได้ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหจระเข้
พ่อมีตัวเดียว
นี่ไงตัวหนึ่ง
นั่นไงอีกตัวหนึ่งลูก โอ้โหจระเข้นะครับ
พ่อยังมาถึงไม่นานเลย
อือ
ตัวนั้นก็อยู่ในน้ำแล้วเรามันก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิม
เนี่ยตัวนี้ทำไมมันไม่มีน้ำเลยลูก จระเข้บก
ไงตรงนั้นไง
ตัวนั่นตัวอะไรมันเดินมาน่ะ นั่นไงเห็นไหม
เฮ้ย
คุณแม่ ตัวดำๆ
เดี๋ยวขึ้นรถได้แล้วเดี๋ยว
ซ้ำบอกเวลว่าตอนนั้นบอกเฮ้ย
แมว
สามคนเร็วคนนี้
เราจะไปดูอะไรกันอีกลูก
ดูมา
ฮะ ดูม้ายังไม่ถึงม้าเลยเร็วอยากจะไปดูม้าแล้ว
จอด
ฮิปโปมีเมียแกต้อง
ไปดูเลย ฮะ เห็นไหม
อ๋ออย่างไรยะ
เฮ้ย
สองตัว
จังไหนมัน
กี่ตัวลูก
ก่อนมึงแหละ
สองตัวเลยเหรอ
ไปหาไปเดี๋ยว
แม่มันมีสองตัว
ฮิปโปครับ
ไหน
น่ะ
เออ
แม่มันมีสองตัว
อันนี้เขาเบิ่งกับบ่เบิ่งนี่สิไปเบิ่งเนี่ย
ฮิปโป
จะเอามาดูตรงนี้
เอาฮิปโปอย่างมัน
แม่
เห็นไหมลูก
ไม่ใช่ไม่มาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อือหือ ว้า
พ่อ
ว
แม่นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
ฮิปโป เดี๋ยวมา
อ่ะมา
ไป
ดู meerkat ลูก meerkat เห็นไหมลูกเห็นไหม อยู่ไหนล่ะมาดูฝั่งนี้สิ เฮ้ยมันใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเฮ้ย อันนี้คืออะไร
พ่อมีสองตัว
อ๋อ นี่ไงครับ meerkat meerkat ว้าว meerkat แมวป่า แมวมาดูตัวนั้นสิลูกมันนอนอาบแดดลูก นอนอาบแดดเลยครับ บอยมันตายบ่ ไปแล้วครับเลเวลจะพาไปดูจิงโจ้ครับ จิงโจ้อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย มี meerkat ครับดู meerkat ก่อน นอนสบายใจเลย
จิงโจ้
เฮ้ยอันนี้คือหมาป่าลูก ใช่ไหมเดี๋ยวพ่ออ่านนะ นี่ไงสุนัขจิ้งจอกทะเลทราย สุนัขจิ้งจอกทะเลทรายดูหูสิลูก นี่ไง
พ่อดู
โอ้ หูยาวนะครับตัวเล็กหูยาวสุนัขจิ้งจอก
พ่อมาดูตรงนี้ ตรงนี้แหละ
สุนัขจิ้งจอกครับมีสองตัว
พ่อไปดูตรงนี้
ไปดูอะไรอีกลูกอันนี้ไม่มีอะไรเลย ไปดูจิงโจ้สิขึ้นไปอีกสิ ไปเลยไปเลย เห็นไหม ไปเลย มันใช่จิงโจ้ไหมนี่ เฮ้ย มันคือตัวอะไรเหรอเร็ว ขึ้นไปลูก
มันคือตัวอะไร
เฮ้ย ไฮแลกหิน ไฮแลกหินครับนี่ไฮแลกหิน
พ่อทำไมร้องอย่างนั้นล่ะ พ่อขึ้นไปอีก
ไฮแลกหินครับ
พ่อเห็นแล้ว
เห็นไหมลูก
ตัวไหนไปร้องอ่ะ
นั่นตัวมันร้อง ฟังเสียงมันร้องครับ
พ่อลงไป ลงไป
ไม่ไปดูจิงโจ้ป่ะลูกไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ มันจะไปถึงไหนเนาะฝั่งนี้เฮ้ย เสียงอะไรล่ะ ฮะเฮ้ย เสียงเขาก่อสร้างอยู่เนาะ ไปเดินไปเดินไป ว้าวบรรยากาศดีมากเลยครับ
เราพ่อเราแม่ล่ะ
บรรยากาศดีมากเลย
เราไม่จ๋าล่ะ
แม่จ๋ากำลังมาอ้าวไม่มีอะไรให้ดูเลยครับ
จิงโจ้ไหม
ไม่เห็นจิงโจ้ลูกเห็นแต่เต่าลูก
อ๋อฮะ
นั่นไงเต่า สวนเต่าอยู่นี่ไงใช่
เหรอ
ไปไหมหรือว่าจะเดินกลับ
ฮะ
เดินไปเลย
นอนกลับตรงไหน
เหรอ ไปดูอะไรสิเดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างสิ
ดูสิ
ไปเลย
อ๋อตรงนี้สวย
อันนี้มันคืออะไร มีตัวอะไรให้ดูบ้างนี่ อ้าวนี่ไง
อุ้ยตรงนี้อ่ะ
ลิงมาโมเสสไงลูก ลิงมาโมเสสไงลูกนี่ white lip tamarin
เอารีบ เธอจับมือ
white lip tamarin นี่ไงลูกว้าว white lip tamarin ครับ
จับมือ
จับมือกันไหมกับเลเวลจับมือกันไหม
ว่าไม่มาหรอ พ่อปะ พ่อไปหรอ พ่อกลับไปหาแม่
เอาหมดแค่นี้ครับ เราจะกลับไปเลยครับ ไปเลย ฮึบ
พ่อ
ฮึบ นั่งถ่ายรูปสินี่ อ่ะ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 
มีสัตว์นะตัว
เว้ย ซิ่งเลยไหมเลเวล
เขาต้องมาจับปลาจับอย่างไม่ตะเกียนก็สิ
ไม่ซิ่งมาแล้ว เดียว
อาชิง
ลงเนินเลยครับ สนุกไหมลูก ดูเหมือนไม่สนุกเลย
ฮะ
แล้วจะไปดูอะไรต่อ แล้วเห็นหรือยังเห็นเพื่อนแล้วเร็วเร็วหรือยัง มาอะไรไง
คืออะไรฮิปโป
ตรงนี้มันคืออะไร
อันนี้ฮิปโปใหญ่นะลูกทีเนี้ย
ฮิปโปใหญ่นี่เอง
เดี๋ยวยังไม่ถึงที่จอดเลย
ไปไหม
ไป
เดี๋ยวจะลงไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ข้างกระจกเลยนะครับ หวังว่าฮิปโปจะไม่หลุดมาหาเลเวลนะครับ เห็น
ไม่เห็นมันวนมาแล้ว
ไปดูสิ เฮ้ย
ทำไมวะ
ฮึบ มันอยู่ข้างๆเลเวล
ใช่ลงมา
เรียนอยู่ข้างๆลูกอันไง อ้าว กวางครับผมโอ้โห เยอะมากเลย
เออหยาไหม มันกินหยาสมมติไหม
เออนี่เลย
ไปเลยมันจะสุดแล้วนะลูกมันจะหมดแล้วนะไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะลูก เราก็จะกลับเข้าไปสู่ รถเราเหมือนเดิม โอเคไหม
น่าดูเลยล่ะ
ยีราฟมันยังไม่เห็นเลยพ่อยังไม่เห็นยีราฟเลย
จับไปแล้วลูกจับไปแล้วจะตรงเด้อ หัวหลอยแห้งเดี๋ยว
ยี่บายบาย
ครับ
อันนี้เราก็จะเข้าดงอีแร้งนะครับดงอีแร้งโอ้โหเลเวล ต้องมีนกตัวใหญ่แน่นอนเพราะว่ามันต้องมีนกตัวใหญ่แน่นอน
อันนี้แห้ง
มันเห็นแรงหรือเปล่านี่แล้วเพราะว่ามันเสียเขาพออยู่นี่นี่
ใช่ไหมเลเวล
นี่ไหมนี่มองมันทองเลยแล่นขึ้นไป
เราต้องจับตาดูดีๆเฮ้ยมันจะมีแร้งไหมเฮ้ยมันคือเหยี่ยวตัวนั้นมันคือเหยี่ยวลูก
นะ
นั่นไงตัวเดียวไงนั่นไง
อ๋อ
แรงไงล่ะเยี่ยวไหนมันอยู่ข้างล่างเลย
โอ้แร้งอียิปต์ลูก นี่แร้งอียิปต์
ห่วย
นู่นตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม้
โอ นี่แหละแห้งอีมอน
เห็นไหมนั่นโอ้โห
นี่กินน้ำอยู่นี่บ่
เอี่ยวเหรอ
แม่งได้อีก
เอ้า นี่ไง
แห้งอีมอน
ก็ยังแหลวแต่เนาะ โอ้ปากแหลมๆ
เขาบอกเดียวเห็นกันสิว่าไก่ธรรมดา
สถานีแรงครับ
ในเวลาซ้อนยางอ่ะเดี๋ยวถอดเกลือแล้วบ่
มันสิเลี้ยงคือ
อ่ะก็ป้อนมันสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอา
เดี๋ยว ก็ป้อนมันสิ
อ๋ออันเมื่อนี่มันกินแล้วเอง
เฮ้ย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 
มากลางกับปล่อยให้มันนะลูก
เอาเลยเอาจับป้อนมันแหม
เอาสักนั่นกินได้ป่ะนี่ไป
มันไม่กัดมือหรอกลูกมันไม่กัดมือหรอกนั่นไง
เอาถือเอาขึ้นเอาขึ้น
นั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวอ่ะ
เอาป้อนมัน ไม่ต้องวางแหมไม่ต้องวาง
เดี๋ยวตาเอามาทางนี้นี่เจ้าของไม่กินเนี่ยยัง
นั่นแหละ
นี่
มาอยู่หรอก
คนหิวแล้ววะลูกกู
ว้าว มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้เดินมาไกลๆเดินมาไกลๆมัน
ถ้าทีนี้ ถ้าตัวเนี้ย
ใช่
แม่ยาช่วย
ที่ในของ
มันสิกัดหัวคน
นั่นแหละเอา ที่ในคอกให้มันที่ในคอกนะ
แม่แล้ว
เฮ้ย
ขึ้นรถดีกว่า
นี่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 มานี่มานี่
ข้าวแล้ว
ว้าวว้าวว้าว เอาเลยไหมเอา อ้าว อ้าว เอาหยิบขึ้นมาให้มันสิลูกหยิบขึ้นมาให้มันข้างล่างอ่ะ เอาให้มันเร็วให้มันเร็วดิ
เขาไม่ได้ไม่ยังให้กินเขาไม่ได้กินต่อ
ว้าว
หมดแล้ว
มันหลับไปอย่างเลยเนาะควรอ่ะ
หมดเลย จับหัวมันชิดเลยเว้ย
กวางลูกกวาง
ว้าวอยากได้ไปเลี้ยงไหมลูก
ได้
จำเลย
นี่คือลูกเนาะ
ไอ้ของกวางกวางเขาบอกเอออย่าไปตีมัน มึงก็ว่าปล่อยให้มันได้บักเตียวแม่ ไหนสิเอาขึ้นอยู่
สำหรับด้านในจะเป็นกวางซิก้าครับเป็นตัวเมียครับตัวล่างครับ
อีเหรอ
โอ้ย หัวคนกับผมเนี่ยเอาให้มันกินนะลูก
อ้าว
ผมอยู่ได้พี่ก็บ่เอาให้เนาะรถอยากกระได
กวางแค่ไม่เดียว เออเดี๋ยวเดี๋ยว ปากกับ อายุความฝันเพชรยังวะ ถึงโซ่ไหนโซ่มัน หาวเราสิรับเลย เอามามาลูก
อ้าว
ทิ้งไม่ได้ พ่อหักไปไงเลย หอดรถแล้วลูก
เจ้ากวางป่า
ซุมนี่กองมันยัง สิมีลูกก็สิออกคือบ่มีตัวหน่อยฮะ
ว้าว
คือตัวนั้นมันจะไปแยกมันพื้น เบิ่งนะ
สำหรับคลิปนี้เลเวลเป็นไงลูกสนุกไหม สนุก
แต่นี่ก็ง่วงนอนแล้ว
แต่วันนี้เลเวลง่วงมากเลยครับ สำหรับวันนี้เลเวลลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายไหมลูก บ๊ายบายบ๊ายบายไม่ออกแล้วครับง่วงนอนมากเลย <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สรุปแล้ววันนี้เลเวลไม่เจอม้าลายใช่ไหมลูก ใช่ไหมเจอม้าลายไหม
สรุปแล้ววันนี้ภารกิจล้มเหลวครับ
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ไม่เจอม้าลายครับวันนี้
น้องเลเวลเดลต้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม